คืออย่างที่พี่นาบอกเมื่อวานเนี่ยเวลาข้อตกลงหยุดยิงมันถูกละเมิดเนี่ยฝั่งเราเนี่ย จะต้อง มีหลักฐานพิสูจน์มัดตัวให้ได้ว่าฝั่งกัมพูชาโจมตีเข้ามาก่อนแล้วถ้าฝั่งกัมพูชาจะแก้ตัวเนี่ย มันก็สามารถทำได้หลายทางทั้งหาพยานหลักฐานที่เขาเรียกเป็น fabricated ก็คือทำขึ้นเอง เพื่อมาตอบโต้ว่าไม่ใช่ฉันไม่ได้ยิงฝ่ายไทยยิง อีกอันหนึ่งก็คือใช้อากัปกิริยาหรือท่าทีของผู้นำ เช้าเนี่ยในระหว่างที่ทหารกัมพูชาก่อกวนอยู่แถวภูมะเขือฮุนมาเน็ตโพสต์ภาพในอิริยาบถสบายๆแล้วก็บอกว่าเนี่ยสถานการณ์ชายแดน relief แล้วผ่อนคลายแล้วพี่น้องทหารของเราพักผ่อนได้แล้วการพูดเช่นนี้มันจะถูกนำมาประกบกับหลักฐานพยานที่กัมพูชาสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นเรื่องเดียวกันว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ไทยกล่าวหาไม่ได้โจมตีปราสาทตาควายเราไม่ได้โจมตีภูมะเขือเพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยเราจะต้องดูสองมุมอันนี้ก็คือการพยายามรวบรวมหรือสร้างเรื่องนะเพื่อให้ดูว่าฉันไปโจมตีเธอได้ยังไงผู้นำของฉันดูสิตอนเช้าเนี่ยยังอยู่ในอิริยาบถผ่อนคลายสบายๆคุยกับทหารอย่างมีความสุขว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เอามาให้ดูเพื่อที่จะประกอบ การพิจารณาสถานการณ์และเหตุการณ์ทั้งหมดนะก็ถือเป็น context หรือบริบทของสถานการณ์ทีนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะทางกองทัพภาคที่2ได้ออกแถลงการณ์หลังจากคุณมาเนต โพสต์ภาพนะกองทัพภาคที่2รายงานว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง พบการก่อกวนและใช้อาวุธโจมตีเข้ามาในหลายพื้นที่โดย กองทัพบก ได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่2ถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทย โดยฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดหลังเที่ยงคืนผ่านไปแต่หน่วยทหารในพื้นที่ได้รายงานพบการปฏิบัติทางทหารของฝั่งกัมพูชาหลายจุด ตลอดคืนจนถึงช่วงเช้า พบการก่อกวนและใช้อาวุธยิงสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยในหลายพื้นที่เช่นช่องบก ช่องอานม้า ซัมแต ปราสาทตาควายและภูมะเขือ ซึ่งฝ่ายไทยได้ตอบโต้ตามสถานการณ์โดยใช้กำลังในแนวหน้าและอาวุธยิงสนับสนุนเพื่อยับยั้งการปฏิบัติดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชาแล้วก็เมื่อสักครู่ที่รายงานไปแล้วเนี่ยพลตรีวินไทยสุวารีก็ออกแถลงการณ์นะบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายที่ฝ่ายกัมพูชาได้มีการละเมิดข้อตกลงอย่างจงใจและเจตนาทำลายระบบความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน